โอเคครับผมคันนี้นะครับเป็น Ryuka RA1 นะครับผม RK 200C นะครับ RA1 เนาะคันนี้เป็นทรง cruiser นะครับผม 200cc นะครับผมรถคันนี้จดเดือน 10 ปี 18 นะครับผมไปปี 18 ละนะครับผมวิ่งมา10,000 โลต้นๆนะครับ คันนี้นะครับเป็นทรงที่สวยนะครับคันนี้เขาออกแบบทรงมาสวยจริงๆนะครับผมราคาย่อมเยามากๆครับแค่ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่ก็เดิมๆหมดเลยนะครับโช้คหลังก็ให้เป็นโช้ค sub tank มานะครับผม เนี่ย สวยมากครับ รูปทรงเขาเนี่ยสวยจริงๆนะครับเนี่ย โอเคไล่ไปดู รายละเอียดต่างๆเลยเนาะนะครับเนี่ยผมจะค่อยๆไล่ให้ดูนะ เนี่ย นะครับผม ก็จะมีรอยใช้งานปกตินะครับตรงนี้เป็นรอยที่เบาะกดไอ้ตรงชุดสีตรงนี้อยู่แล้วนะครับเบาะมันจะกดลงมาไปแล้วเวลานั่งเนาะ นะครับผมถังเถิงเนี่ยฮะสติกเกอร์ก็เป็นรอยใช้งานปกตินะครับ โชว์ถึงความเดิมๆนะ ของรถนะครับ นะ กระจกเนี่ยสวยจริงๆนะกระจกนะครับสไตล์กระจก เป็นแบบ สไตล์ย้อนยุคหน่อยนะฮะ รูปแบบไฟหน้าเขาเนาะเนี่ยนะครับ ข้างหน้าให้เป็นดิสเบรกมานะครับผม ก็ดิสค่อนข้างใหญ่เลย นะครับเดี๋ยวขอดูว่ายาง ยางขอบ18เนาะขอบ18คันนี้ นะครับ นี่ ถังข้างนี้เนาะ ติดสลักครับ Ryuka นะครับผมข้างล่างเขียนว่า The Dream of Freedom นะครับ ดูบนถังกันบ้างนะครับถังไม่มีบุบแรงสิ้นนะครับผม ก็จะมี นี่ฮะ เนี่ย ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผม จะได้แบบมาดูตัวจริงก็จะได้เหมือนในคลิปเลยนะครับ ลูกค้าที่มาดูส่วนใหญ่ก็บอกว่าเหมือนในคลิปนะครับ เรามาดูตัวจริงแล้วนะครับเพราะผมถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะฮะซับแท้งสองข้างเลยนะครับ ข้างหลังเนาะโช้คนะครับผม ตรงสเตอร์เนี่ยฮะ โซ่เซอร์ยังถือว่าสภาพดีนะครับผมสภาพดีอยู่ นะครับ ดูเครื่องกันบ้าง นะฮะเป็น 200cc นะครับคาบูราคา 20,000 กว่าบาทถือว่าถูกมากนะครับได้รถทรงนี้นะฮะ อยู่ rate นี้ถือว่าถูกจริงๆนะครับรถปี 18 ไปปี 18 แล้วจะขึ้น 19 นะครับเนี่ยสภาพเครื่องเนาะ โอเค อยากฟังเสียงกันละเดี๋ยวเรา ไป อ๋อเดี๋ยวกุญแจอยู่ทางนี้ นี่กุญแจอยู่นี่นะครับผม2ดอกนะที่เสียบอยู่ตรงนี้เนาะไขก็เปิดตรงนี้ปุ๊บหน้าไมค์ ก็จะเด้งมาอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ 12,000 โลนะครับผมโอเคเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลย นะ ถ้าตั้งง่ายๆนะครับ นิ่มๆอยู่นะครับผม ไฟหน้าเป็นอย่างนี้เนาะ นี่สูงต่ำติดหมดนะครับเห็นไหมเอ่ย นะครับประมาณนี้ เนาะ สวยงาม นะครับผม ลองเบิ้ลให้ฟังกัน เสียงป้ายนะครับ ป้ายสั่นเห็นไหม เสียงป้ายสั่น จับก็ ป้ายสั่น ส่วนเรื่องป้ายเนี่ยโอนในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเป็นป้ายจังหวัดอะไรนะบางคนลูกค้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่โอนในทั่วประเทศแน่นอนนะครับ เนี่ย แน่นนะครับแน่นมาก โอนในทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมมีชุดให้หมดละชุดองชุดโอนชุดแจ้งย้ายมีหมดนะครับผมไม่ต้องวนโอนจังหวัดไหนได้ป้ายจังหวัดนั้นนะครับผม ประมาณนี้เนาะสำหรับ Ryuka RA1 นะครับผม RK 200เนาะ สวยนะครับ ถือว่าสวยเลยในราคานี้เรทราคานี้ถือว่าสวยมากละ นะครับผมราคาถือว่าถูกแล้วนะครับ นะฮะไฟท้าย ก็จะมี LED ไอ้นี่ตรงเนี้ยหลอด LED นะเนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ หน้าปัดก็ประมาณนี้นะเก อันนี้เป็นกิโลอย่างเดียวนะครับผม วัดไมล์เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น เกน้ำมันนะครับผมแล้วก็วิ่งมาเท่าไหร่นะครับ กี่กิโลนะครับผมนี่ก็จะเป็นสวิตช์สูงต่ำ ไฟเลี้ยวแต่นะครับผมนี่ก็จะเป็นปิดเครื่อง เปิดเครื่องตรงนี้ได้เนาะกดก็จะปิดนะครับ โอเคสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Ryuka RA1 เนาะสนใจติดต่อมาได้เลยครับสวัสดีครับ